สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิลป์สโมสรนะครับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับ วันนี้นะครับ ความศรัทธาในศาสนานะครับที่กลายรูปเป็นพระเครื่องพระพิมพ์นะครับทำให้เราหลงลืมความงามทางด้านพุทธศิลป์ไปนะครับศิลป์สโมสรวันนี้นะครับเราจะชวนกันมาทำความเข้าใจถึงเรื่องความงามและความหมายที่อยู่เบื้องหลังพุทธศิลป์นะครับกับแขกรับเชิญของเราสองท่านครับท่านแรกนะครับท่านเป็นผู้ศึกษาวิจัยนะครับผลงานวิจัยเรื่องนัยยะสัญลักษณ์พระสมเด็จถอดรหัสทางพุทธศิลป์และความหมายทางสังคมวัฒนธรรมของพระพิมพ์สกุลพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับดร.สิริวัลย์วิบูลย์มาครับ ครับแขกรับเชิญของเราอีกท่านนะครับเป็นนักวิชาการด้านพุทธศิลป์ครับอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องถามอาจารย์สิริวัลย์ก่อนครับทำไมอาจารย์ถึงมาสนใจทำวิจัยศึกษาเรื่อง อย่างพระเครื่องพระสมเด็จด้วยครับ
ค่ะเพราะว่าตัวเองหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงนะคะในความเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ อยากจะเข้าไปรับรู้ข้อมูลที่ผู้ชายอะค่ะเวลาเจอกันปุ๊บก็มีโอกาสได้พูดคุยกันและประเด็นสำคัญก็คือก็จะพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องนะคะโดยเฉพาะพระสมเด็จ
อืม ครับ
ซึ่งตัวเองมีโอกาสได้ไปเจอเวทีเสวนาของผู้ชายแล้วก็เข้าไปขอดูขอไปส่องดูมั่งเนี่ยค่ะแล้วตอนช่วงที่ส่องเนี่ยค่ะก็แนะนำว่าให้ส่องดูตรงนั้นตรงนี้แต่ตัวเองส่องแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนี่คือเป็นคำถามที่ตั้งไว้ในใจว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องค้นคว้าหาคำตอบแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ให้ได้เป็นคำตอบที่เป็นมาตรฐานเป็นหลักวิชาการเพื่อที่ว่าจะเป็นสิ่งที่สามารถศึกษาได้ง่ายต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับ ไม่เห็น ครับ ฮะ คือถ้าใครเอางานวิจัยมาอ่านก็จะแบบอ๋อได้รู้จักพระสมเด็จเพิ่มขึ้นว่าอ๋อที่เขาส่องคือเห็นตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อือฮึ
ทีนี้วัตถุประสงค์ของการศึกษาก็เลยตั้งวัตถุประสงค์นะคะไว้ว่าเพื่อต้องการศึกษา ลักษณะทางกายภาพโดยเฉพาะกายภาพทางศิลปะในหลักการของศิลปะที่เกิดความงามตรงตามกับหลักศิลปะแล้วเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็คำถามหรือว่าวัตถุประสงค์ข้อที่2เนี่ยก็ตั้งไว้ว่าเพื่อต้องการศึกษาความหมายซึ่งความหมายในผลงานโดยเฉพาะพระสมเด็จเนี่ย
ครับ
ซึ่งพุทธศิลปินก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมา
ครับ
ท่านต้องมีวัตถุประสงค์ตั้งใจไว้แน่นอนว่าผลงานที่ท่านได้สร้างเนี่ยต้องมีความหมายเพื่อให้พุทธศาสนิกชนไทยเนี่ยค่ะรับรู้ให้ได้แต่ณปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะไม่รับรู้กันแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือตัวเองได้ไปโอกาสไปสัมผัสกับงานประกวดพระเครื่องไปสัมผัสกับ
อืม ครับ
ท่านเซียนพระท่านอาจารย์เซียนพระทั้งหลายที่ให้ความกรุณามานะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสได้รับรู้ว่าสภาพสังคมของนักนิยมเล่นพระโดยเฉพาะพระสมเด็จเนี่ยตอนนี้สังคมไทยเป็นยังไงแล้วก็เลยไปขุดคุยเอาความหมายในเชิงของนักเล่นพระสมเด็จว่าเข้าใจความหมายในผลงานของ
อืม อืม
พระสมเด็จว่ายังไงณปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
จริงๆอาจารย์สิริวัลค้นพบอะไรมั่งจากการที่เราได้ไปทำงานวิจัยชิ้นนี้นอกจากว่าอาจจะมีผู้หญิงอยู่ในวงการนี้น้อยไปสักนิด
ใช่ค่ะน้อยมากค่ะและส่วนหนึ่งก็คือ ได้ค้นพบว่า ลักษณะทางหลักการทางศิลปะก็ดีทางทฤษฎีศิลปะก็ดีสามารถที่จะเอามาจับกับประเด็นของความงามของพระสมเด็จได้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้อ่านงานวิจัยชิ้นนี้ปุ๊บนะคะจะเข้าใจว่าที่ใช้เลนส์ส่องกล้องส่องพระสมเด็จกันที่เกิดความงามเนี่ยสามารถที่จะเอาไปสอดคล้องกับหลักการทางศิลปะได้ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในวัตปฏิบัติของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะก็มีส่วนสอดคล้องกับการที่บรรจุความหมายในพระสมเด็จ
อืม อืม ครับ
ด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ครับผม
ถามอาจารย์รามมากในฐานะนักวิชาการด้านพุทธศิลป์อาจารย์มีเคยคนเคยทำงานวิจัยอย่างนี้ออกมาก่อนไหมฮะ
ครับ คือเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า งานของอาจารย์สิริวัลเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นงานที่ น่าสนใจมากๆทีเดียวเรียกว่าเปิดโลกทัศน์หรือเปิดมุมมองของการศึกษาพระสมเด็จ
อืม ครับ
ในโลกปัจจุบันคือเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าการศึกษาพระสมเด็จในลักษณะต่างๆเนี่ยเพิ่งมีมาเมื่อสักประมาณ 80 ปีนี่เองนะครับโดยเริ่มต้นโดยท่านตรียัมปวายหรือเสปจนกิติประวัตินะครับซึ่งทำให้เป็นรูปร่างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
มานะครับแต่ก็ใช้วิธีการคลำทางมาเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งอาจารย์สิริวัลเนี่ยกำลังพยายามทำก็คือว่าจริงๆแล้วพระสมเด็จเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความหมายแอบแฝง
อืม
มากกว่าความเป็นพุทธพาณิชย์คือหมายถึงว่ามีความหมายแอบแฝงมากกว่าราคาเ
อืม
ค่ะ
ช่นมีความงามทางด้านพุทธศิลปะ
อืม
สองเนี่ยมีความ ซ่อนความหมายหรือปริศนาธรรมเอาไว้ในพระสมเด็จนะครับซึ่งเข้าใจว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเปิดโลกทัศน์ค่อนข้างกว้างขวาง
ครับ
แล้วผมค่อนข้างเห็นด้วยว่าถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยพระสมเด็จของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยจะสามารถถอดรหัสนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ใช้เนี่ยว่า
ฮะ
มีนัยยะมีความหมายแล้วจริงๆเนี่ยช่วงวันพรุ่งนี้เนี่ยตรงกับวันมาฆบูชา
ฮะ
ซึ่งเราเนี่ยแขวนพระนะครับพุทธศาสนิกชนแขวนพระแต่พอพูดถึงพระสมเด็จเนี่ยทุกคนก็ต้องเก็บไว้ในธนาคารคือกลายเป็นคุ้มครองพระ
ฮะ เก็บไว้บนหิ้งพระเฉยๆยังไม่ได้เลย
ใช่ ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะมานั่งคุยกันไหมว่าเอ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่า
ท่านเนี่ยไม่ได้มีความหมายทางด้านราคาซึ่งมีมูลค่าตีกันไปลิบลิ่วอย่างเดียวแต่มีความหมายอย่างอื่นด้วยนะครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เราลองมาดูกันนิดนึงไหมครับว่าจริงๆแล้วอย่างสิ่งที่อาจารย์สิริวัลเจอเนี่ยมันมีความหมายคือเราอาจจะต้องให้คุณผู้ชมเห็นเรื่อง พระสมเด็จก่อนว่าโดยคร่าวๆ
ค่ะ
เป็นยังไง
ทีนี้ขออนุญาตนะคะ
อัน ฮะ
ก็โดยคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปของ พระสมเด็จนะคะก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ
จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะทีนี้เราก็เห็นรูปลักษณะแบบนี้โดยทั่วไปนะคะก็จะเห็น ทั้งมีฐาน3ชั้นมีซุ้มโค้งนะคะ
อืม
แล้วก็มี texture ก็คือมีพื้นผิวในลักษณะของมวลสารซึ่งประกอบกันไม่ต่ำกว่า100-200
ครับ
ปีนะคะทำให้เกิด
ครับ
texture เป็นหลุมเป็นอะไรเนี่ยค่ะทีนี้ลักษณะตรงนี้นะคะก็ทำให้
อืม
ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นโดยทั่วไปแต่พอในงานของศิลปะได้ดึงเอาจุดเด่นที่ท่านได้เคยเห็นมานะคะไม่ว่าจะซุ้มโค้งหรือว่าพื้นผิวนะคะ texture ที่จะเป็นหลุมเป็นหลักเป็นอะไรออกไป
เอาออกไป
หมายถึงอันนี้อาจารย์
นะคะ
ใช้คอมพิวเตอร์
retouch
ค่ะใช้ค่ะ
อ อก curve ที่เป็นซุ้มครอบแก้วออกนะครับ
ออก เป็นจุดเด่นใช่ค่ะออก พอออกปุ๊บนะคะทำให้จุดเด่นอะไรต่างๆหายไป
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเป็นพระพิมพ์หรือว่าพระเครื่องที่
ที่เหมือนกับว่าแทนที่จะเป็นความครบสมบูรณ์เนี่ยกับถ้าพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะด้อยความงามลงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลดความงามลงมาเยอะค่ะ
ทำไมอาจารย์เลือกเอาซุ้มโค้งออกนะครับ
จากหลักการศิลปะนะคะ จะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าการที่พระสมเด็จเกิดความสวยงามเนี่ยเกิดจากการมีเส้นซุ้มโค้งนะคะแล้วก็
ครับ
การมีจุดเด่น
ครับผม
นะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ชั้นต่างๆในฐานข้างล่างเนี่ยค่ะ
ใช่
ครับ
พุ่งตรงมายังข้างบนนี้หมดนะคะก็เลยทำให้จุดตรงกลางนะคะโดยเฉพาะพระอุระอะไรเงี้ยค่ะเด่นหมด รวมทั้งนะคะลักษณะของพื้นผิว texture นะคะก็จะเป็นหลุมเป็นอะไรที่เกิดจากการสะสมของธรรมชาตินะคะ
ครับ
ก็จะเป็น จุดอะไรที่เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม
รวมทั้งพื้นเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่เป็นแอ่งนะคะ
ฮะ
พื้นจะไม่เท่ากันนะคะเป็นแอ่งเป็นแอ่งก็คือพื้นข้างนอกเนี่ยค่ะจะสูงกว่าพื้นข้างในนะคะพื้นข้างในจะสูงกว่าพื้นซอกรักแร้เนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็น3ระดับแสดงว่า
ครับผม ครับครับ อ๋อ
ระดับของพื้นเนี่ยเป็นแอ่งการเกิดจากการเป็นแอ่งปุ๊บก็ทำให้เกิดสะดุดตา
อ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องของความงามใช่ไหมอาจารย์
นี้ถ้านั่งปางสมาธินะคะ ใช่ค่ะเป็นเรื่องความงาม
คือเป็นลักษณะของการแกะแม่พิมพ์แสดงว่าช่างแกะแม่พิมพ์ในสมัยนั้นเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์
อืม
ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งแกะแม่พิมพ์ต่างระดับกันเพื่อให้มีมิตินะครับมี
ใช่ค่ะเกิด
อืม
มิติตรงซอกรักแร้มีมิติตรง
มิติ ค่ะ
ครับ
พื้นผนัง
ค่ะ
ฮะ
มีมิติตรงพื้นนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยกั้นด้วยเส้นโค้ง
ค่ะเส้นโค้งช่วยไว้นะคะแล้วก็
ครับ
ถ้าปางสมาธิเนี่ยค่ะก็จะทำให้แบบเป็นหลักของ การสงบนิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยได้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้สามารถคิดค้นขึ้นได้ว่าการนำเอาสัดส่วนทองซึ่งเป็นหลักการศิลปะนะคะของอารยธรรมกรีกมาจับนะคะก็จะได้ตรงพอดีเลยกับ
มี อธิบายเรื่องสัดส่วนทองนิดนึงได้ไหมฮะ
พระสมเด็จ สัดส่วนทองนี้คือเป็นสัดส่วนของอารยธรรมกรีกซึ่งเขามีความเชื่อว่าการที่จะผลิตงานศิลปะก็ดีงานสถาปัตย์ก็ดีนะคะ
ครับ
ถ้าอิงด้วยหลัก การทางด้านสัดส่วนทองก็จะทำให้ผลงานทางศิลปะหรือว่าสถาปัตยกรรมนั้นมีความสวยงามขึ้นมาทันทีนะคะ
สัดส่วนทองคือ
สัดส่วนทองก็คือเป็นสัดส่วนที่ มีความเชื่อว่า พื้นสี่เหลี่ยมที่เล็กกว่าจะ
ครับ ครับ
เท่ากับพื้นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่กว่าและเท่ากับพื้นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่กว่าเท่ากับพื้นสี่เหลี่ยมโดยรวมเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ฮะทีนี้จุดแต่ละจุดก็จะตรงกับการที่เราเอามาเทียบพอดีอะค่ะ
อืม
ก็จะเกิดความงามนะคะตามหลักการของศิลปะเนี่ยค่ะอย่างเช่นการทำเฟรมวาดรูปอะไรต่างๆก็จะใช้
ฮะเป็น ครับ
สัดส่วนทองในการกำหนดเฟรมในการวาดรูปค่ะ
สัดส่วนทอง ฮะเดี๋ยวถามอาจารย์รามนิดนึงอาจารย์
ฮะ
ครับผม
รามครับ ในเมืองไทยเรามีเรื่องอย่างนี้จากกรีกเข้ามาด้วยเหรอฮะอาจารย์
คือจริงๆเนี่ยจะเรียนให้ทราบว่า พระสมเด็จของหลวงปู่โตเนี่ยนะครับเป็น สิ่งที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นการลงตัวของงานศิลปะเชิงช่างอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนบอกนะครับ
อืม
ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเรียกว่าไม่มีพระเครื่ององค์ไหนที่จะงดงามหรือลงตัวมีมิติ แล้วก็ครบถ้วนองค์ประกอบเท่ากับสมเด็จนะครับเท่ากับพระสมเด็จนะครับทีนี้ถามว่าครบองค์ประกอบยังไงครบองค์ประกอบในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าครบองค์ประกอบทั้งทางด้านงานศิลปะนะครับครบองค์ประกอบทั้งทางด้านนัยยะของหลักธรรมที่แฝงอยู่นี่ผมอธิบายนิดนึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องงานศิลปะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เรียนแล้วเนี่ยว่าคือใช้แม่พิมพ์นะครับแกะเป็นหลักแล้วก็
อืม ครับ ครับ
มีส่วนโค้งนะครับเป็นกรอบซึ่ง อยู่ในเขาเรียกว่าซุ้มครอบแก้วนะครับซุ้มจะมี2ซุ้มนะครับอันนี้เรียกว่าซุ้มครอบแก้วถ้าเป็นซุ้มเรือนแก้วก็จะเหมือนกับว่าพุทธชินราชและซุ้มครอบแก้วเนี่ยก็จะแสดงอธิบายนัยยะว่า
อืม อืม
พระเนี่ยจะนั่งอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าคันธกุฏินะครับก็คือจะนั่งอยู่ในความสงบ
ครับ อืม
นั่งปางสมาธิสมาธิหมายถึงว่าผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็เป็นผู้เบิกบานนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มองพระสมเด็จเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามีความสงบนิ่งนะครับไม่ใช่นั่งแบบผจญมารไม่ใช่นั่งแบบปางมารวิชัย
เป็น อืม อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งไม่งั้นหลวงปู่โตเนี่ยต้องแกะเป็นปางมารวิชัยแล้วถามว่าท่านเอามาจากไหนท่านเอามาจากพระประธานวัดระฆังโคสิตาราม
ครับ ครับ
และฐาน3ชั้นเนี่ยนะครับมีความหมายนะครับมีความหมายมากอย่างฐานเขียงนะครับแล้วก็เป็นฐานหัวสิงห์แล้วก็เป็นฐานบัวฐานทั้ง3ชั้นจริงๆเนี่ยเราได้รับ
อืม
concept จากอินเดีย
อืม
ก็คือฐานของเขาพระสุเมรุนะครับซึ่งจะมีสิงสารสัตว์เช่นสิงห์มังกรอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
นะครับหมายถึงจุดสุดยอดข้างบนเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ทวยเทพอยู่เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปของเราเนี่ยแทนเหล่าทวยเทพ
ครับ
นะครับแล้วฐานทั้ง3ชั้นนี่ก็แทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเหมือนกับเราเรียนรอบโบสถ์นะครับแล้วก็จะมีลักษณะอื่นๆที่ท่านอาจารย์คงจะให้รายละเอียด
อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
ได้มากขึ้น
ครับผม
ก็
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาติดตามความหลังแล้วก็ความหมายที่แฝงอยู่ในพระเครื่องอย่างสมเด็จโตนะครับผมติดตามได้จากช่วงหน้าครับ ครับกลับมาอยู่กับศิลป์สโมสรอีกครั้งนะครับ ยังมีเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังพระสมเด็จพุทธจารย์โตอีกนะครับในเรื่องของพระพิมพ์และพระเครื่องนะครับ อาจารย์ครับเมื่อกี้เบรกที่แล้วยังคุยค้างกันอยู่ว่าความหมายที่อยู่เบื้องหลังใน พระสมเด็จเนี่ย
ครับ
คือทั้งซุ้มทั้งฐานเนี่ยยังไงครับอาจารย์
ครับคือหมายถึงว่าถ้าเราไม่นับพระสมเด็จตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีราคานะหลวงปู่ก็ทำแจกแจกแจกไปเรื่อยๆแล้วก็มาดังเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องเพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ตั้งแต่ยุครัชกาลที่1 2 3 4 5นะครับทีนี้ท่านเนี่ย
ฮะ ครับ
มีคุณูปการหลายอย่างนะครับแล้วสร้างวัตถุโบราณที่เป็นโบราณวัตถุที่ใหญ่ๆโตๆต่างๆแล้วก็สร้างพระสมเด็จไว้ที่พระสมเด็จพอดีเนี่ยลงตัวแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ลือกันไปทั่วเรื่องตอนนั้นมีอหิวาระบาด
อืม ครับ อืม อืม ฮะ
คนก็เอาพระสมเด็จท่านเนี่ยไปแช่น้ำพอกินเข้าไปปั๊บเนี่ยเนื่องจากทำจากปูนขาว
ฮะ
ท้องก็เลยไม่เสาะก็เลยหายคนก็เลยศรัทธากันก็เลยดังมาตั้งแต่บัดนั้นแล้วก็มีเรื่องเล่าลือต่างๆนานาแล้วที่สำคัญก็คือเนื่องจากท่านมีความงดงาม
อ่า อืม
พระสมเด็จเนี่ยเพราะฉะนั้นคนก็เลยเสาะหากันและจำนวนก็น้อยทำให้มูลค่าเนี่ยสูงขึ้น
อืม ครับเดี๋ยวถามอาจารย์สิริวัลบ้าง
นะครับ
ความเบื้องหลังที่ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านสร้างพระสมเด็จเนี่ยจริงๆท่าน
ค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรครับ
จริงๆคือ ว่าไปก็คือสอดคล้องกับความต้องการในการสร้างพระเครื่องเพื่อต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปให้ยาวนานที่สุดนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้องการเพื่อที่จะสร้างเพื่อเป็นการถวายทำบุญให้กับผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะในอดีตมาทีนี้ในส่วนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ย
อืม อืม ครับ
ต้องการที่จะสร้างเพื่อที่จะ เป็นหลักคำสอนเป็นเครื่องแทน
อืม
ในการที่จะดำเนินชีวิตและมีโอกาสได้แขวนพระสมเด็จแล้วก็ให้ระลึกถึงว่านี่เป็นเครื่องเตือนสติ
อืม
ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนไทยควรที่จะประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมกับความเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม มีหลักธรรมอะไรที่เราซ่อนที่ ท่านสมเด็จโตท่านซ่อนไว้อยู่ในเครื่องบ้างฮะ
ค่ะ ก็ต้องย้อนไปนะคะสืบทราบจาก หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะว่ามีนักโบราณคดีกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้ไปขุดค้นพบหลักฐานที่ประเทศเนปาล
อืม
ซึ่งค้นพบแผ่นดินเผานะคะ
ครับ
แยกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือแผ่นดินเผาที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ทรงวงกลมซึ่งแผ่นดินเผาเนี่ยค่ะขุดค้นพบใกล้กับ สถูปนะคะที่ประเทศเนปาลซึ่งก็หลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์เมื่อในอดีตว่าถ้าเป็นหลักฐานชิ้นที่เป็นแผ่นดิน
ครับ
ทรงสี่เหลี่ยมก็หมายถึงพระสงฆ์นะคะแล้วก็ทรงสามเหลี่ยมหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะแล้วก็วงกลมก็คือแสดงหมายถึงธรรมจักรนะคะอันนี้ก็คือเป็น
อืม ครับ อืม
สัญลักษณ์ทางพุทธศิลป์ ในอดีตมานะคะแล้วก็หลังจากที่เราสืบทราบเกี่ยวกับวัตถุ3ชิ้นแล้วก็นำเอาหลักการตัวนี้มาวิเคราะห์กับผลงานของสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็คือพระสมเด็จซึ่งพระสมเด็จ
ครับ
ก็มีมากมายหลายพิมพ์นะคะแต่ละพิมพ์ก็ เอามาวิเคราะห์กันโดยเฉพาะอย่างเช่นตัวอย่างก็คือพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมนะคะก็
อืมครับ
พิมพ์ที่เห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
ครับ
ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ว่า ในทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเริ่มจากการมองสี่เหลี่ยมก่อนซึ่งมันไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมตรงๆนะคะสังเกตให้ดีก็จะเป็นสี่เหลี่ยมทรงสอบ
อืม ฮะ ครับ
ซึ่งทรงสอบเนี่ยคือเป็นคติของคนไทยสมัยโบราณมาเลยก็ว่าได้ว่า มีความคิดว่าการที่ทำสี่เหลี่ยมทรงสอบเนี่ยจะมองเข้าไปแล้วจะมีความรู้สึกว่าเกิดความแข็งแรงมั่นคงเนี่ยค่ะสังเกตได้คือบ้านเรือนไทยอะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ตรงขอบประตูหน้าต่างก็จะเป็นทรงสอบทั้งหมดเลย
ใช่
ครับ
จะไม่ตรงนะคะ
เขาจะเรียกสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับแล้ว
ค่ะ
เอาเหมือนฝันฟักอย่างนั้น
ก็มาหั่นเป็นชิ้นฟักก่อนที่จะกดลงไปในแม่พิมพ์ซึ่งเราจะพบบนอาคารเ
ค่ะ
ครับ
ช่นอาคารทรงไทยต่างๆ
ค่ะใช่
อืม
ครับ
ค่ะ ทีนี้หลังจากที่ ลึกๆแล้วก็คือรูปทรงเป็นทรงสอบแล้วนะคะเราก็มาวิเคราะห์ว่าสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้านเนี่ยหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงอริยสัจสี่ซึ่งความหมายตรงนี้ค่ะ
ครับ อืม
เราสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลในเชิงเอกสารก็ดีในเชิงในเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยอะไรก็ดีเนี่ยค่ะก็เอามารวมกันซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ว่าทั้งสี่ด้านก็คืออริยสัจสี่ซึ่งเป็นหลักคำสอนนะคะของผู้ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติเนี่ยค่ะ
อืม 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 ครับ ก็คือมีหลักธรรมทางศาสนาพุทธซ่อนไว้
ซ่อนไว้ค่ะ
อืมจริงๆต้องมาถามอาจารย์รามครับ ทำไมเหมือนเรื่องคล้ายๆอย่างที่อาจารย์สิริวัลพูดมาทำไมคนไม่ค่อยทราบกัน
คือคนไม่ค่อยทราบนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนสมัยโบราณเนี่ยจะทราบแต่เนื่องจากพระเครื่องเนี่ยเนื่องจากท่านเล็กทีนี้การอ่านนัยยะเนี่ยถ้าไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่ด็อกเตอร์อย่างอาจารย์สิริวัลนี่ก็คงจะอ่านยากเหมือนกันว่าอันนี้เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างเงี้ยนะครับแล้วอันนี้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จริงๆเนี่ยการนั่งสมาธิหมายถึงการสงบนิ่งอยู่ในคันธกุฏิอย่างเงี้ยถ้า
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ผู้ศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็น อาคารสถาปัตยกรรมสินะครับอันนั้นเนี่ยเราจะอ่านชัดเจนเลยว่ามรรคเนี่ยมีองค์8นะครับ
อันนี้
มี ช่อฟ้าใบละกาหางหงหน้าบันคันทวยแฝงความหมายของธรรมะอันนั้นน่าจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่ว่าเนื่องจากพระเครื่องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องตีความตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ฮะ ครับ
เช่นคาถาเยธรรมานะครับหรือเสาหินพระเจ้าอโศกที่พบที่อินเดียที่เนปาล
ฮะ อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยจะจารึกไว้ชัดเจนว่าสาเหตุที่สร้างพระเครื่องเนี่ยขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
อืม
นะทำไมถึงสร้างพระเครื่องไม่ใช่อยู่ๆตอนพระพุทธองค์ยังอยู่ก็สร้างพระเครื่องไม่ใช่ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์อื่นๆเป็นดอกบัวเป็นต้นโพเป็นธรรมจักรเป็นกวางหมอบอะไรไปแต่พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป500ปีแล้วเนี่ยถึงจะมีการสร้างเป็นพระเครื่องเพื่อเป็นที่ระลึกใช่ไหมครับเพราะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นการแขวนพระปัจจุบันเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ใหญ่ก็เพื่อระลึกแล้วจริงๆก็ต้องอ่านความหมายถอดรหัสข้างในเนี่ยให้ออกว่าหมายถึงอะไร
อืม
นะครับ
ถามนิดนึงนอกจากผมไม่แน่ใจว่าอย่างพระเครื่องเนี่ยมี ที่อื่นเขาแขวนกันไหมฮะที่นับถือศาสนาพุทธ
ไม่มีอย่างผมไปพม่ามาเนี่ยนะไม่มีการแขวนพระเครื่องนะครับมีแต่แขวนพวกเขาสัตว์พวก
อ่า อ่า
กระบือ
เป็นของอาคมต่างๆ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับแล้วนับถือพวกนัดนะครับเป็นผีชนิดหลายๆชนิดแต่ว่าที่อื่นเนี่ยก็ไม่มีมีบ้านเรานี่เนี่ยแขวนพระเครื่อง
อืม อืม ทำอืม
แต่ทางมาเลเซียทางอะไรนี่ก็มีนะนับถือหลวงปู่ทวดครับผม
อ๋อทำไมอะฮะ
ก็คือหลวงปู่ทวดท่านอยู่ทางใต้
อ๋อ
ท่านอยู่ทาง
จริงๆทำไมเราถึงแขวนพระเครื่องกันด้วยความเพราะจริงๆเหมือนศาสนาพุทธอื่นก็ไม่มี
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้แขวนใส่สร้อยแล้วแขวนอย่างนี้นะคือเขาเรียกใช้บูชาคือเนื่องจากผมเข้าใจว่าเริ่มต้นมาจากหลักธรรมนี่เนี่ยพอเป็นหลักธรรมปั๊บเนี่ยนะก็คนก็ศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อทางด้านความศักดิ์สิทธิ์เข้ากับสังคมคนก็จุ่มน้ำแล้วก็ใช้ถ
อืม
ู บางคนใช้อมเข้าปากเขาเรียกอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ยก็คืออมเข้าปากไปแล้วบาง คนเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อเลยคือเจาะเข้าไปเหมือนกับเป็นฝังเข้าไปอะนะครับแล้วก็เจาะเป็นห้อยคอก็มีนะครับแล้วมาใส่สร้อยที่หลัง
ฮะ ครับ ตอนนี้คือถามอาจารย์สิริวัลเพราะว่าได้ไปอยู่กับพระ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นอะไรดี <laughs> เป็น
ก็อาจารย์
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่เป็นพระเครื่อง
ระดับเซียนค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะต้องถามว่าตอนนี้มันเป็นพุทธพาณิชย์มันไปกันถึงขนาดไหนแล้วฮะอาจารย์
ก็ตามความหมายของทางวงการ
พระเครื่อง
ที่สะสมพระสมเด็จเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะให้ความหมายประมาณว่าเป็นเครื่องสืบทอดพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีราคาแล้วมีมหาชนรองรับ นะคะมหาชนรองรับเนี่ยเป็นคำพูดที่น่าคิดมาก เราต้องระลึกถึงว่าช่วงไหนที่พระสมเด็จเนี่ยมีราคาสูงช่วงนั้นก็จะมีเหตุการณ์ให้เราได้พบเจอตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามสื่อมวลชนต่างๆอย่างเช่นอาจจะมีนักการเมืองที่รอดจากการถูกลอบยิง
อืม
อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีนักการเมืองท่านหนึ่งที่แขวนบางขุนพรหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งช่วงนั้นบางขุนพรหมก็จะราคาขึ้นสูงเลยดังมากเนี่ยค่ะ
ดังมาก หรือมีการมี auction ใช่ไหมมี
ฮะ
ค่ะมี option
auction มีการ
สนับสนุน
มีการประมู
ครับ
ลพระสมเด็จราคาตั้ง30 ล้าน 40 ล้านอย่างเงี้ยก็จะทำให้สมเด็จเนี่ยฮือฮาขึ้นมา
ค่ะค่ะ ค่ะขึ้นมา
ครับผม
ครับ จริงต้องถามว่าเอาเข้าจริงแล้ว คุณค่าของ พระ พระเครื่องพระสมเด็จเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะเขาเรียกอย่างที่อาจารย์สิริวัลพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเรียกว่าการกระบวนการการอนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ในอีกทางหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาคือถ้าไม่มีคนพวกนี้เนี่ยป่านนี้พระพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนหมดหรืออาจจะแตกหักพังไปแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าพอมีกลุ่มคนพวกนี้ที่อาจารย์ศิริวัลได้ไปสัมผัสมาเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการการอนุรักษ์และมีการถ่ายทอดใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยก็เขียนหนังสือออกไป
อืม
ค่ะ
อาจารย์ศิริวัลก็ทำงานวิจัยออกไปเพราะฉะนั้นคนก็จะได้รู้แล้วก็เอาไปวิเคราะห์เพื่อที่จะรู้ว่า ของแท้ เนี่ยเป็นยังไงแต่สิ่งที่อยากจะชื่นชมอาจารย์สิริวัลก็คือว่า
ใช่ค่ะ
อาจารย์ใส่รหัสเข้าไปอย่างเงี้ยมันทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกนอกจากจะดูพระในแง่ของความมีราคาแล้วเนี่ยจริงๆพระเนี่ยยังมีคติความเชื่อยังมีปริศนาธรรม
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอยู่ในสังคมมาช้านานเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยน่าสนใจซึ่งควรค่าแก่การ
ครับ
ศึกษามากกว่าราคาอีกครับ
อื
ก็เหมือนที่อาจารย์ได้พูดไว้อะค่ะเพราะว่าตัวเองมีโอกาสได้ไปเก็บข้อมูลตามงานประกวดพระ
ม ฮะ
ครับ
โอเค
ทั่วประเทศนะคะก็จะส่วนใหญ่แล้วเกิน 70% 75% นี่ก็คือได้บอกแต่ว่าพระสมเด็จก็คือเป็นเครื่องแทน
ครับ อืม
สมเด็จพระพุทธจารย์โตมั่ง
ครับ
แทนพระพุทธเจ้ามั่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับโอเคครับครับ ครับต้องเสียดายนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับอยากจะมีเรื่องราวที่จะต้องพูดคุยกันต้องศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จโอกาสหน้าอาจจะได้เชิญมาอีกนะครับผมครับนี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรือข้อติชมนะครับติดต่อมาได้ที่ 027902625-7 ครับหรือที่ artclub@thaipbs.or.th ครับหรือที่ Facebook นะครับ art เว้นวรรคคลับเว้นวรรคไทย PBS นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานคงต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ